วันนี้นะครับเราจะมาดูทุเรียนหมอนทองของผมที่ปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็อายุประมาณหนึ่งปีกว่าๆนะครับ ดูนะครับ ผมก็ปลูกแบบยกตุ้มนะครับ แต่ว่าใบเหลืองเห็นไหมครับ ไม่ค่อยงามเนื่องจากว่าดินที่เนี่ยมันเป็นดินหินดินแข็งอย่างที่ผมเคยบอกหลายๆไลฟ์นะครับ มันจะดินมันจะมีข้อเสียนะครับ มีหินนะครับ ดินตรงนี้ก็ขุดจากก้นสระขึ้นมานะครับ มันก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตายไปอยู่ประมาณ สองสามต้นแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ใบเขาไม่สดชื่นนะครับ แล้วก็ออกเหลืองๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาแก้ไขนะครับ ลองทำแล้วกันนะ ลองศึกษาไปร่วมกันนะครับ วิธีนี้นะครับนี่ นะครับ ผมเตรียมมาแล้วก็น้ำนะครับ ใส่น้ำนะครับ อันนี้ผมใส่ฮอร์โมนนมสดมาประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ อยู่ในนี้ อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่ผมทำเองก็ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้กันนะครับ นี่ใส่ลงไปเลยครับ นะ ก็ ผมปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้ใช้เคมีก็แก้ไขแบบนี้นะครับ วิธีของผมที่สวนผมเนี่ยก็จะแก้ไขแบบนี้ทำแบบนี้กับหลายๆต้นไม้นะครับ หลายๆหลายๆต้นไม้หลายๆชนิดนะครับ ก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลองวันนี้แล้วเขาไม่รอดนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราก็ได้ความรู้นะครับ ว่าทุเรียนหมอนทอง แต่จริงๆผมซื้อมาต้นนิดเดียวนะครับ ต้นนิดเดียวนะครับ ก็วันนี้เอามาปลูกอยู่ปีกว่านะครับ ก็วันนี้ใบเขาเป็นอย่างนี้นะครับนะ เราก็ราดรดเลยนะครับ คน คนให้เข้ากันนะครับ ผมจะราดรดที่โคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้สองขวด นะครับ ราดรดที่โคนค่อยๆให้เขาซึมไปนะครับ แล้วก็ที่ใบด้วยนะครับ นี่ นะครับที่ยอดที่ต้นเขาด้วยนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ก็ เข้มๆแบบนี้นะ เขาก็จะไป ทำให้ดินเนี่ยนะครับร่วนนะครับได้ดีนะ ทำให้ นะดินเนี่ยโปร่งเพราะจุลินทรีย์เนี่ยนะครับ แล้วก็ ผสมฮอร์โมนนมสดเข้าไปแล้วเราราดที่ใบไปด้วยนะครับ จริงๆ จริงๆมันต้องทำช่วงเช้าๆนะครับ เพราะว่าใบเขาจะดูดซับอาหารด้วยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ผมไม่มีเวลาเลยนะครับ ก็เลยต้องมาทำเพิ่งจะเสร็จงานนะครับ ครับ ก็มีทั้งเห็ด มีทั้งผัก มีทั้งหลายอย่างนะครับ สวนกล้วยก็อยู่ด้านล่างนี่ก็ ทำหลายอย่างมากครับ ก็เนี่ยครับมาแก้ไข เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ ผมก็ พยายามแก้ไขนะครับ ผมไม่ได้ ฝีมือด้านทุเรียนนะ แต่ว่าก็ปลูกเอาไว้ทาน แต่ปลูกแบบปลอดสารเคมีนะครับ สวนขนเป็ดเกษตรปลอดสารนะ อยู่วังหมันวัดสิงห์ชัยนาทนะครับ อันนี้คือ ไม่เคย ไม่เคยรักษาเขาเหมือนกันนะครับ เนี่ย ก็ลองดูนะครับ แต่ปกติเขาก็งามดีนะนะครับ ที่ผ่านมาเขาก็งามแตกใบดีนะครับ มาช่วงเนี้ยนะครับ เอ่อฝนหมดแล้ว ก็แดดเริ่มร้อนที่นี่จะเสียนะ คือแดด เวลาร้อนร้อนจริงๆนะครับ ถึงตอนนี้จะเป็นหน้าหนาวก็จริงแต่แดดแรงนะครับ เนี่ยครับหมดแล้วหนึ่งนะครับหนึ่งถังนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ชมแล้วกันว่าต่อไปเนี่ย เขาฟื้นไหมหรือว่าเขาจะไม่รอดนะครับ เป็นทุเรียนหมอนทองอายุปีกว่านะครับ นะครับ วันนี้ก็นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด หัวใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ